ศูนย์เด้ศูนย์เมีย ใส่กูหลายให้เฮ็ดเวียกเหตุการณ์เฮ็ดงานเนี่ย ใส่ไปบ่อื่นบ่ได้บ่ ใส่เฮ็ดตายแต่เวียก ให้กูนอนพักเลยแต่ละมื้อแต่ละเว้นนะ
ฮ้อนเว้ย พี่เฮ็ดหยังวะ ตัดต้นคาตะกะเศร้าไหมยังบ่แล้วอีก โอ้ขยันแท้วะ เฮ็ดตะกะเศร้าไหม โอเค
มันเมื่อย
มานี่ เฮ็ดหยังน่ะ
อยู่ผู้เดียวมันเมื่อย แดดก็ฮ้อน
เว้านำไผแต่เว้าผู้เดียวแหม
ไรเฮ็ดดอกเสาไฟฟ้านี่ไหม เฮ็ดบ่ดีหรือปะ มะขามเป็นแล้วบ่ขึ้นมะขามมากินนี่ไหม โอ้ย ฮ้อนเด้ โอ้ย บ่ได้สินอนพักผ่อนเนาะ โอ้บรรยากาศดีนะพูดก็ได้
ไม่ลูกพี่ หยังน่ะคือเว้าผู้เดียวแหม
ย่างขึ้นภูบ่ โอ้ย ใจเนาะไปหาเห็ดบ่วะ
โอ้ยลูกพี่กูแหมอาการหนักแล้วมื้อนี้นะ เว้านำ ต้นคาแหม
เมื่อย ไม่หยัง ฮะ ยังก็
อ้าวก็แกล้งมันนั่งอยู่หันก็ผู้เดียว
เมื่อย
หัน ลูกพี่พัดพุ่นน่ะโอ้ยยืนบิดยืนงออยู่เฮ็ดหยังของมันอีก
บอกอย่างนะ เมียให้ ว่าเงิน50,000เสีย
ก็แกล้ง
ครับว่าไงจ้า
เฮ็ดหยัง
เห็นลูกพี่คอยยืนบิดยืนเบี้ยวอยู่น่ะ คอยยังหาสาเหตุบ่เห็นไหมว่าจะเขาเป็นหยัง
โอ้ย ไปย้อนแล้วนี่เห็น เมียมันจมอยู่นะ
จมหยังจ้า
มัน เงิน50,000ไหม ว่าจะ ลงอบตได้ไหม
คอยว่ามันสาเหตุนี่มัน คับค่ายคับค่าไหม คอยว่าคอยหู้อยู่เด้ เพื่อนไปเฮ็ดหยัง
เฮ้ยนี่แหละเนี่ยมันก็สงสัยอยู่ว่าสิ ไปหาเสียงใส่เงิน 50,000ใส่มือเดียวมา
โอ้ยมัน
โอ้ย
บ่แม่นจักอันเก่ามันบ่ ก่อไผ่ก่อไผ่เพิ่นน่ะ
ฮะ
เสี่ยงไว้เป็น10เป็นร้อยไหม
มันเสื่องหยังล่ะ
โอ้ย บ่มีหยังจ้า ลืมโตลืมโต เกือบเกมไม่กู
ต้องมีอย่างสักอย่างนะหมอนี่แปลกๆเว้ย
โอ้ยโอ้ย
จ้า บ่แม่นเป็นหลายแล้วบ่
เอา บาดเล่นหนังตะลุงเหรอบานี่โอ้ยกูละลายตาดิเห็นนี่มันเป็นหยังของมันวะ
ฮ้อน ฮ้อนหลาย
จ้า
ไปพูดละ
เอาได้ดีเฮา
เอากล้อง มึงเบิ่งลูกพี่มึงเด้อหั่นน่ะ
ไปแล้วบ่
อาการมันหนักแล้วเด้หั่นน่ะเฮ็ดจังได๋ก็มึงเบิ่งเอาเด้อกู เห็นแล้วโอ้ย มึนหัวนำ จัดการเองเด้อ